สวัสดีครับลูกค้าวันนี้มาพบกับช่างทำมีด Art Knife นะครับวันนี้ทางร้านมีมีดเดินป่ามีดโบวี่มาเปิดขายครับลูกค้า เล่มแรกนะครับวัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือ ใบยาว 10 นิ้วนะครับสันหนา 7-8 มิลครับลูกค้าด้ามเป็นไม้พยุงครับตัวนี้สามารถใช้งานหนักได้เลยครับลูกค้างานทางร้านรับประกันครับเล่มละ 1,800 บาทครับลูกค้าทำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม 850 บาทครับเล่มต่อมาก็ใบยาว 10 นิ้วครับลูกค้าวัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือใบยาว 10 นิ้วนะครับสันหนา 8 มิลครับลูกค้าด้ามเป็นไม้พยุงตัวนี้ลายสวยมากครับราคาเดียวกันครับ 1,800 บาททำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม 850 บาทครับลูกค้า เล่มต่อมาก็เป็นวัสดุเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือเหมือนกันนะครับใบยาว 10 นิ้วสันหนา 8 มิลครับลูกค้าตัวนี้เป็นด้ามไม้พยุงออกโทนดำครับลูกค้า งานรับประกันตลอดการใช้งานเหมือนเดิมครับราคา 1,800 บาททำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม 850 บาทครับ เล่มต่อมาครับลูกค้าตัวนี้วัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือครับ ใบยาว 11 นิ้วสันหนา 8 มิลครับลูกค้าด้ามเป็นไม้พยุงครับตัวนี้งานใหญ่กว่าเพื่อนครับแต่ราคาเดียวกันครับลูกค้าราคา 1,800 บาททำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม 1,000 บาทครับลูกค้าตัวนี้ครับ เล่มต่อมาครับใบยาว 7.7 นิ้วนะครับสันหนา 7 มิลครับลูกค้าวัสดุเป็นเหล็กซุปเก้าอบชุบบ่อเกลือครับราคาเล่มละ 1,600 บาทครับทำซองไข่เด็กบวกเพิ่ม 800 บาทครับตัวนี้ สวยๆเลยนะครับ เล่มต่อมาขนาดเดียวกันครับลูกค้าต่างกันแค่ด้ามครับตัวนี้ท่านใดสนใจติดต่อ 0643148832 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line เลยนะครับลูกค้าขอบพระคุณมากครับลูกค้าที่ให้ความสนใจและไว้วางใจเพจช่างทำมีด Art Knife ตลอดมาขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ